หาหน่อไม้เสร็จเนาะก็มาเก็บผักน้ำต่อเลยบ่ ป๊อผักน้ำอยู่ในนี่เลยเนาะ ว้าพี่แต่ก่อนเขาเก็บตัวนี้บ่ไปขายเลย อืมหลายเนาะ พอได้กินอยู่เนาะ อ๋อผักน้ำพี่น้อง
แต่ก่อนแถวพุ่นมีหลายนะ
เนาะ
แถวพุ่นก็มีแต่เดี๋ยวนี้มันบ่ได้เกิด
มันเป็นไงมันตายไปเองมันบ่ กินได้วะ
กินได้ต้ม
อืม เก็บเอาดอกอันนี้อีก ดอกมันสำปะหลัง ต้มกิน กินกับแจ่วเนาะ อืม โอ้ยถ้ามีดอกอันนี้ก็กินได้หลายต้นนี่
ถ้าเป็นหมากแฮ่งแซ่บ
โอ้มีแต่ยอดอ้วๆเลยเด้นี่ งามอีหลีเนาะ
จ้าคือมาแม่กันไง
ว้าผักกาดจองคืองามแต่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง โอ้
กินก็แซ่บ
ลำผักกาดจองพี่น้อง
กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
สบายดีนะทุกคนเนาะ มื้อนี้แรกอะ หลังจากหาหน่อไม้เสร็จเนาะก็มาเก็บผักน้ำต่อเลยบ่ ป๊อผักน้ำอยู่ในนี่เลยเนาะ ว้าพี่น้องบ่กล้าลงน้ำเพิ่นแล้วพู มึงดูพู
เลาะมากเลย
ผักน้ำพี่น้อง ป๊อ โธ่ อันนี้เขาเก็บไปขายก็ได้เด้นี่เนาะ ถ้าเขาบ่มีข้าวน้ำกินเขาเก็บไปขายได้เลยเนาะ แต่ก่อนเขาเก็บตัวนี้บ่ไปขายเลย อืมหลายเนาะ พอได้กินอยู่เนาะ อ๋อผักน้ำพี่น้อง
แต่ก่อนแถวพุ่นมีหลายนะ
เนาะ
แถวพุ่นก็มีแต่เดี๋ยวนี้มันบ่ได้เกิด
มันเป็นไงมันตายไปเองมันบ่
มันยังบ่ได้ตาย
อืม
เออ
ฤดูใดมันเกิดส่วนมาก
มันยามนี้เด้ มันวิดแล้วเด้
อืม มันวิทยามมันแหละ โอ้เขาต้องลงไปบื้นเอาอยู่พุ่นเนาะแม่นบ่แหละผักน้ำบ่เลยเนาะนี่
แม่น
โอ้นี่พี่น้อง สุดยอด นี่ อุ้ย
เอ้ย
นกอะไร
นี่ปะจับมาป่วย จับ
นกมันหมุนอยู่นี่นี่ มันมีไข่มันดอก
บ่มี
มันลี่อยู่นี่นะ นกหากินปลา มันจอบอยู่ พักน้ำพักกระจ้องมาเก็บอยู่แถวนี้เนาะ
พูดคุยกินแล้ว
เออ ควายกินวัดเลย
โดย
เออ ควายเขาก็ปล่อยว่าแถวนี้ เขาปล่อยได้แต่ควายเนาะ
เขาปล่อยควายแต่แบบควายกินแต่ผักแล้ว
แต่แต่แต่ควายน่ะมันบ่กินมันเนาะ
มัน มันบ่กิน มันกินผัก แถวนี้แล้วก็แบบ
เบิดเลย
มันมันเจ็บท้องนะ
อืมมันกินมันแล้วมันเจ็บท้อง
อืม
มันก็เลยบ่กิน
แล้วเขาก็เอาไปปล่อยอยู่ภูนี้ อยู่ภูอีก
อืมอันนี้นาไผตัวนี้
เขาให้ น้าน้องชายผู้นั้นแหละ
อืมเราบ่ได้เฮ็ดเนาะ
บ่
โอ้พี่น้อง
เราไปเรียกมาไว้เดี๋ยวจะไปที่ไป
เป็นจั่งใดบัดนี้ เก็บผักเสร็จแล้ว
ยังหาปะเสียบบ่
สิเมื่อบ่แล
ยังหาหน่อไม้ต่อพุ่น
ไปไปย่างไปอีก
จักหนักได้
เราเราเก็บทั้งผักทั้งหน่อไม้เนาะเนาะ โอ้น้ำใสอีหลี
ป้าใส่ที่บ้าน จับนุ่มอยู่ จะตาแค่เจ้าถึงมาชวนไหมปะ
อืม
แค่เจ้าบ้าน แค่บ้าน ตาละยองละยองลูกนะ
อืม
มาจากน้อง
นี่เนาะทุกคน
เรื่องไกลจะตับ จะอยู่ ที่เลย
เราจะติดตามวิถีชีวิตน้องเพิ่นไปอีกเรื่อยๆเนาะ โอ้ต้นมะม่วง นี่สามสาวน้อย จะพากันไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ ชีวิตสาวแล ป๊า เขาบ่ได้เฮ็ดนาแต่โดนเติบแล้วนี่ เออ มันเสาะอันนี้น้ำเสาะแห้งหลายเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ นี่ อืม พี่น้อง แต่ว่าผักกันจองนี่เยอะเลยเนาะ ผักกันจองหลายแฮงเลยเนาะ เออ โอ้ นี่ต้นหมากนาวบ่นี่ หืมงาม ไป มีบ่
ไม่มี
อืม สงสัยงัวควายกินน่ะงัวควายกิน อืม
ทำบอลจะทำบอล ไม่ก็บ้านะ
นุ้ยเล็บหน้าบ่ค่อยเป็นเนาะ อืมหอยก็มีเนาะหอยเชอรี่เนาะ
นี่
อืม
นี่พาไปซ่อนนะ
อืม หน่อไม้บ่คือทางนั้นเนาะ ทางนี้บ่ค่อยมีปานใดเนาะ
เยอะลึกเลยก่อนคือไหน
ลึกลึกลึก
มันเย็น
กว่าจะได้ก็ ใช้เวลาโดนพอสมควรเนาะแหละเนาะ หน่อไม้ก็ หาเก็บผักหลายอย่าง พี่น้องเบิ่ง โอ้ วิถีชีวิตของน้องแลตั้งลำบากอะไรพี่น้องเอ้ย เวลานี่ก็ยังเมื่อย ฮะ เบิดแหละ ว้า เบิดบ่อนมาหาแล้วเนาะ กลับบ่บัดนี้ เรือน
โอ้ ให้จูเลย
กลับบ่ อืม
จูราปุ๊บ
อืม
จูราเนี่ยน้ำตาเอกกับมากันจ้า แกไว้ผักกันจองให้ช่างบางที
เออ
มาทางไป
ไป นี่เนาะทุกคน
แกไว้ให้ช่างบางทีอายุให้จูราน่ะ
นี่เนาะทุกคน
เดี๋ยวนะ
โอ้ ไม่ห่วยวะนี่ เขาจะข้ามห้วยจังไดบัด
มาเป้าอย่าเด้อ มาปู ชาจะปังเลยไม่ปูแม่กันให้ปะปังไง
นี่เนาะทุกคนเนาะ เขาก็จะได้เดินทางกลับเลยบ่กลับบ่แล กลับหา
ไม่ไรโอเคเจลพวก
อืม
ให้เขาออกให้ ให้
มึงดูพี่น้อง ชีวิต ลำบากแห้งเลยกินได้วะ
กินได้ต้ม
อืม เก็บเอาดอกอันนี้อีก ดอกมันสำปะหลัง ต้มกิน พี่กับแจ่วเนาะ อืม โอ้ยถ้ามีดอกอันนี้ก็กินได้หลายต้นนี่
ถ้าเป็นหมากให้แซ่บ
หมากมันนะ โอ้
เป็นหมากแบบนี้ดิ
เออ นี่เนาะทุกคน เพิ่นคือบอกเก็บเอาไว้เอาเป็นในมันเนาะไปไปหว่านไปปลูกเนาะ มันก็ขึ้นบ่
ปลูกมันบ่ได้เป็น เอาไปขายนี่ป้าเขาหมักได้คนลาน
อันนี้ไหน เขามักซื้อต้นนี้เนาะ
แม่นมันแซ่บ
อ้าวว่าท่านว่าซะ
นี่ปลาไหลมันหวานอ่อน
หวาน
มันหวาน
เดี๋ยว
เออนี่นะ เขากินได้เลยตินะ มึงลองกินมั้ง
กินบ่ได้เด้อตายเด้
บ่ได้
ฮะ
กินบ่ได้เด้
กินดิบนี่นะ
เด้
ต้องไปลวกก่อนเนาะ
เด้
โอ้ <laughs> ต้องไปกินลวกก่อนเนาะพุ่นนะ หมากมันสำปะหลัง
หมากมันต้น
อืม อืมหมากมันสำปะหลังมันต้น โอ้พี่น้อง กินได้เนาะ เออเพิ่นพากันกินเนาะ อืม อุ้ยมีผักกันจองนำนี่
แต่คุณฮอดคุณ
ว่า ไปรอเบิ่งผักกันจองให้
เอ็น ตกไหนเนี่ย
นี่บ่แลบ่อนมันที่มาเก็บผักกันจองไปขายฮะ เก็บเก็บแถวใดไปขาย
ตั้งแต่พุ่นแต่นาพุ่นฮอดพีฮอด
เออ เออ
ฮอดนาพุ่นรถ
เก็บเก็บแต่พุ่นเลาะมาขึ้นมาฮอดพี่
เด้อ
อ๋อกว่าจะได้ขายอันไหน
เด้อ
แต่แต่ แต่เช้าเนาะทุกๆเช้าแม่นบ่
เด้อ
อืม โอ้โธ่
มาไล่เลย
นี่พี่น้องเอองามอยู่เด้อพี่น้อง
การรถก็หยอก
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เห็นบ่
มาพี่มาพาแน่พี่ค่ะก็ยกใน
น้องผักกันจอง และก็ผักอันน้ำที่ว่าน้องแลเพิ่นมาหา เก็บกินแต่ละเทื่อเนาะ ทุกๆเช้า และต้องตื่นแต่เช้าออกมาหาเก็บผักถ้าบ่ได้ถ้าเกิดว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานจีนเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้องลำบากได้เบิ่งคงเลย ชีวิตของเพิ่นนี่ บางเทื่อมากับไผนี่
กับน้องสาว
มาเอาผักที่ไหน
น้องสาวพูดน้อยๆเห็นเด้อ
เออ
ไง ไปหาไปขายผู้ที่แบบเราไปเรียนหนังสือเด้อ
ผู้นี้เราไปเรียนหนังสือ
เด้อ
อ๋อ
แม่ไปปลายหรือจะแม่ตาคือเลย
นี่เนาะทุกคน
ไปปลายดู
มากับผู้น้อยๆนั่น ผู้นี้เราไปเรียนหนังสือเนาะ
จะไปทางคุณเด้อ
เปียกแล้วเลย
เยอะหนังบ่ได้
เหยียบน้ำเลย เนาะ นี่ มีทั้งผักน้ำผักกันจอง
เงินทางวัดเนี่ยนะคะ
ไปเบิ่งพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง ป้าโธ่ ผักกันจองพี่น้อง คือมาหลายแต่ผู้ อู้มีแต่เดินผักกันจองแล้วต้นนี้ พี่น้องเอ้ยพุ่นไปเบิ่ง มันมีแต่ ผักกันจองโดยตรง เนาะ
น้องวัดก็หนึ่ง้
โอ นี่ยอดงามเลย
เป็นที่
เพิ่นจะเกิดหลอกแคมห้วยนี่เนาะ โอ้มีแต่ยอดอ้วๆเลยเด้นี่ งามอีหลีเนาะ
ไม่ได้จ้าคือมาแม่กันค่ะ
ป้าผักกาดจองคืองามแต่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง โอ้
กินกระแช่
ลำผักกาดจองพี่น้อง
กินกับตำมะฮุงกระแซ่
อืม เอากินดิบๆเลยพี่น้อง
ไม่ใช่ หา
น้องแร่ กับน้องสาวก็จะพากันเก็บเอาไปพี่น้อง เฮ้ย เปียกแล้วพอดีเปียกหมดเลยเลย โอ้ ไม่ไหวงาน ต้องไปล้างแล้วพี่น้อง โอ้
แบบเก็บผักในเมืองเลยเนาะ
อืม
มาลงใช้
รู้สึกว่าน้ำรองเท้าจะเปียกอะ เกิดสีเปียกเลยพี่น้อง ผักกันจองพี่น้อง ก็ยังพอเหลือ เป็นธรรมชาติอยู่พี่น้องเอ้ย อืม
ตะแมวห้องให้เป่าเอชลานฮะน้องค่ะ เออ แม่มันจะ เอาไป จากกันมา มันละนาย
วันนี้เนาะทุกคนเนาะ วันแรกสิมาเก็บเอาผักกาดจองอะไรกันหาหน่อไม้ไปขาย ทุกๆเช้า
นี่น้ำใจ ไปทางพุ่นแล้วไปลัง
มีนะ
ยาว
แล้วเราจะไปล้างรองเท้าก่อนเนาะพี่น้องคน พอดี
แต่แม่ก็ตีนะบัน
หลายๆเติบมาแล้วเนาะ ทั้งผักกาดจองทั้งอันนี้อันนี้เขาก็ไปขายได้ได้เนาะ อืมนี่ดอกผักกาดจองงามๆพี่น้องนี่ พอเลยเนาะเก็บผักกาดจองเนาะเขาก็สิได้ จบคลิปเนาะเนาะเมืองแต่ละคนป๊าบเขามาเห็นได้กินนี่ฮะ
ปิ้ง
ปิ้งบ่
ยันอ่างต่อ
อืม เนาะคนโอเคเนาะเขาก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนบ๊ายบาย